พอได้พอได้ อึ๊บนี่นะคะทุกคนก็ในในที่สุดก็สำเร็จ อึ๊บ อึ๊บ สวัสดีค่ะน้องน้ำเพชรค่ะ
ยีกาหนูเบียงค่ะ
วันนี้เราจะมาผัดกุ้งใส่ไข่ค่ะ กุ้งนี่คือไข่ นี่คือปลาหมึก นี่คือซีอิ๊วขาว นี่น้ำตาลนะคะ เราจะเริ่มใส่กับน้ำตาลก่อนนะคะ แต่เราต้องแกะกุ้งก่อนค่ะ มันเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเราต้องแกะกุ้งค่ะ แกะง่ายมากเลย
เอ้ย
ได้ได้ได้ พอได้พอได้ อึ๊บนี่นะคะทุกคนก็ในในที่สุดก็สำเร็จ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไหนน้องพิมแกะกุ้งได้ไหม
เหมือนเราฉีด นะคะมนุษย์ฉีดยาให้กุ้งเลยเหมือนนะคะมนุษย์ฉีดยาให้กุ้งเลย
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ อึ๊บนี่ ทำเหมือนกับกุ้ง แม่ขี้มันก็จะแกะกุ้งเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะมีแต่เปลือกกินไหมคะเปลือก
ไม่
ต่อไปเราต้องมาทำความสะอาดล้างกุ้งกันค่ะ
ได้นะ
นี่นะคะล้างขี้ไม่ไม่ไม่อยากล้างตูดมันอีก <laughs> รีบเอาอันนี้เลย นี่ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะตัวของกุ้งก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ไปนี่
เออพี่มันก็ใส่นี่ตอนต่อไปเราจะมาตีไข่นะคะ พักเอาต้องเอานี้ออกก่อนค่ะทุกคน นะคะค่ะ ขั้นแล้วก็ตีไข่สองฟองนะคะ นี่ไข่สองฟองเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ จะใส่จะใส่ซีอิ๊วขาวไหมเนี่ยน้ำตาลล่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องเทกุ้งกับปลาหมึกแล้วค่ะ
เทเบาๆสิลูก โอเคค่ะ
ไหนอ่ะจะคนคนคนนะคะคนนะคะ นี่ก็คนคนก็จะเลย นี่ค่ะ ปลาหมึกกับกุ้งสุกแล้วก็จะเทไข่ลงไปเลยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะรอให้สุกก่อนกวนนี้กันนิดนึง นี่ค่ะ
โอเทลงไปเลยนะคะ เทยังแม่ เทยัง
โอเคค่ะเทเทเทก็เทเลยค่ะ
อืม นี่ค่ะ
แล้วก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรา เราใช้ไฟแค่กลางๆพอนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง
นี่นะคะแล้วก็ทำเป็นทำกลมๆเหมือนไข่เจียว ระวังพอแล้วพอแล้ว